สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดู power bank ดีไซน์น่ารักกันค่ะ อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ MAOXIN ขนาด 10,000 มิลลิแอมนะคะ ดีไซน์จะเป็นเหมือนรูปกล้องถ่ายรูปค่ะ ตัวนี้รองรับ fast charge แล้วก็ wireless charge ด้วยนะคะ อันนี้ปอยสั่งมาจาก Lazada ช่วงโปรค่ะ ราคาไม่ถึง 800 บาทนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวกล่องกันนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นของยี่ห้อ MAOXIN นะคะ มาแกะดูกันเลยค่ะ ที่ปอยสั่งมาจะเป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ สีน่ารักมากเลยค่ะ ที่ด้านในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Liberfeel ค่ะ แล้วก็มีแถมเป็นสายชาร์จมาให้นะคะ เป็นสายชาร์จหัว Type C ค่ะ ตัว power bank อันนี้ไม่หนักนะคะ น้ำหนักประมาณ 230 กรัมค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีหน้าจอ LCD สำหรับแสดงแบตเตอรี่นะคะ ส่วนที่เหมือนเลนส์กล้องอันนี้เอาไว้สำหรับ wireless charge ค่ะ นี่ค่ะ ดีไซน์น่ารักมากๆนะคะ ตรงนี้จะมีปุ่มสำหรับกดค่ะ เอาไว้กดดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ที่ด้านหลังจะมีสายชาร์จติดมาด้วยค่ะ อันนี้ดีมากนะคะ ไม่ต้องพกสายชาร์จค่ะ อันนี้จะเป็นหัว Lightning นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหัว Type C ค่ะ แล้วก็ที่ด้านบนนะคะ อันนี้จะมี USB Type A แล้วก็ USB Type C ค่ะ ตัว Type A เนี่ยสำหรับเสียบชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ ส่วนตัว Type C เนี่ยใช้ทั้งสำหรับเสียบชาร์จไฟเข้าในตัว power bank แล้วก็เสียบออกมาชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะทดลองเสียบชาร์จให้ดูนะคะ เริ่มจากชาร์จไฟเข้าตัว power bank ก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นสายชาร์จที่แถมมาให้ค่ะ นี่ค่ะ เสียบชาร์จเข้าที่ช่อง Type C อันนี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่กำลังชาร์จอยู่แบบนี้ค่ะ ต่อมาปอยจะทดลองชาร์จ iPhone แบบ wireless charge นะคะ อันนี้จะเป็น iPhone 13 ค่ะ วางลงไปตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่ติดชาร์จเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามีแม่เหล็กดูดอยู่ด้วยนะคะ ต่อมาลองชาร์จด้วยสายชาร์จด้านหลังบ้างค่ะ นี่ค่ะ ทั้ง Lightning แล้วก็ Type C เลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับ Type C ปอยจะชาร์จเป็น iPad Air 5 นะคะ นี่ค่ะ ก็เสียบชาร์จได้ปกตินะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จพร้อมกันได้ถึง 5 อุปกรณ์เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปอยชาร์จ iPhone XR ส่วนอันนี้ชาร์จ iPad Air 5 นะคะ แล้วก็จะวาง iPhone 13 แล้วก็ที่ช่องด้านบน Type C อันนี้ปอยจะใช้เสียบ AirPods นะคะ นี่ค่ะ ก็ชาร์จเข้าทุกอันนะคะ แล้วก็ช่อง Type A ช่องสุดท้ายนะคะ อันนี้ปอยจะใช้เสียบชาร์จ Apple Watch ค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถเสียบชาร์จได้ทุกอุปกรณ์เลยนะคะ เป็น power bank ที่ใช้งานได้ดีเลยค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ